สวัสดีค่ะ กระแสข่าวดังมาแล้วค่ะ เล่าสาเหตุ เสี่ยง เพราะแบบนี้ หนุ่ม กรรชัย เปิดใจครั้งแรก เล่าสาเหตุ ตกเป็นกลุ่มเสี่ยง โควิด ต้องกักตัวด่วน แฟนๆ แห่เป็นห่วง หลังพิธีกรชื่อดังหนุ่ม กรรชัยกำเนิดพลอย ตกเป็นกลุ่มเสี่ยงสูง ต้องรีบกักตัวอย่างด่วนๆ หลังทราบว่าทีมงานโหนกระแสติดโควิด สิบเก้า ล่าสุดหนุ่ม กรรชัย โฟนอิน ผ่านรายการข่าวใส่ไข่ เล่าถึงสาเหตุที่ทำให้ตัวเองต้องเสี่ยงว่า วันนี้ก็ลุ้นอยู่ กลัว อาการตอนนี้ยังเป็นปกติอยู่ แต่ว่าอาจจะมีแบบคิดไปเอง ระคายคอบ้าง ยังตอบไม่ได้จริงๆ เพราะว่าเพิ่งเจอคนที่เป็นเมื่อวานนี้ เจอกันตอนเช้า และที่เป็นกลุ่มเสี่ยงสูงก็เพราะว่าเมื่อวานนี้ตอนที่แต่งหน้าก่อนเข้ารายการ ข่าวเที่ยง ปกติตนเองจะใส่หน้ากาก แต่งหน้าแค่ครึ่งเดียว แต่พอมีการออกมาประกาศผ่อนปรน ตัวเลขผู้ป่วยเริ่มน้อยลง ก็เลยถอดหน้ากากแล้วแต่งหน้า เพราะคิดว่าน่าจะปลอดภัยบ้างแล้ว ซึ่งแต่ละคนก่อนที่จะขึ้นตึกเจอกันก็จะมีการตรวจ เอ ที เค แต่เมื่อวานนี้น้องทีมงานที่ติดโควิด เขาก็มาที่ช่อง แล้วเขายังไม่ถึงคิวตรวจ เอ ที เค เลยแวะขึ้นมาเจอตนเองก่อน เพื่อที่จะมาบรีฟเรื่องแขกรับเชิญ ตอนนั้นตนเองกำลังถอดหน้ากากแต่งหน้าอยู่ แล้วน้องคนนี้เขาบอกว่าอยากตรวจภูมิดู เพราะเพิ่งไปฉีดโมเดอร์นามา ซึ่งตนเองก็มีที่ตรวจภูมิ เลยลุกไปหยิบมาให้ ทั้งๆที่ไม่ได้สวมหน้ากาก แล้วเจาะเลือดตรวจดูภูมิให้เขา แต่น้องคนนั้นใส่หน้ากากอยู่ โอกาสเสี่ยงก็เลยสูง แล้ววันนี้ตนเองก็ไปที่ช่องเพื่อเตรียมจะเข้าไปอ่านข่าว แต่งหน้าแต่งตัวเรียบร้อย ทางทีมงานก็โทรมาบอกว่าน้องในทีมคนนี้ติดโควิด สิบเก้า หลังตรวจ เอ ที เค สองครั้ง ขึ้นสองครั้งเลย เลยทำให้ตนเองตัดสินใจไม่ไปอ่าน เพราะไม่งั้นจะทำให้คนอื่นเสี่ยงไปด้วย ตอนนี้กลับมากักตัวที่โรงแรมแล้ว ตรวจ เอ ที เค ไปห้าครั้ง วันนี้ผลออกมายังเป็นลบ แต่ต้องกักตัวต่อ คาดว่าน่าจะประมาณ เจ็ดถึงสิบ วัน แต่เดี๋ยวจะปรึกษากับคุณหมออีกที ขอขอบคุณข้อมูลข่าวจากที่นี่ ดอทคอม ขอบคุณเพื่อนๆที่ฟังคลิปกระแสข่าวดัง ช่วยกดไลค์ กดแชร์ เป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ